ຊິມາໂນໂນໂນນີ້ນີ້ ຊ່າງອັນນີ້ນະ ຮະ? ມາສະບາຍດີກ້ອງແມ່ພີ້ມາ ມາໄວ ນີ້ນີ້ ເຈົ້າທຸຈ້າແມ່ກ່ອນ ທຸຈ້າແມ່ກ່ອນ ງາມເດ້ ໂອ້ຍ ງາມແທ້ ອັນນີ້ສະບາຍດີລູກ ສະບายดีลูก นี่แม่จ่อยไปตลาดเลย สุดงามเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย อ้ายมาคือเก่า สบายดีอ้าย
สบายดี สบายดี อยู่ได้ล็อกประตูนั่นน่ะ
อ้ายห้องมาแล้วพุ้น
ประตูได้
เอาเอิ้นกินเลย
สบายดี สาย
เอ้ย เฮ็ดหมูเฮ็ดจังเฮ็ด โอ้โห แอแพงเด้
ย่ามันเจ็บก้นมันเลยเห็นไหม
อ่าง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 เลย สุดงาม อ่างอ่างลูก อ่างอ่างท้องลูก
กินบ่จิ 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 กินบ่ กินบ่จิ
มึงเนี่ยแต่ละคนน่ะเสียเสร็จ ผู้นั้นก็นอนหัว <laughs> อยู่ จักผู้น่ะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ผู้นี้แบบว่าปวดหัวปวดหาง
ปวดหัวนี่นะ
ผู้นี้ก็ยิ้มเพ้อยิ้มเป้ออยู่
เสืองามแท้ดิ
เจ้าชื่อว่านี่นะผู้นี้แม่นปีใหม่เอ้ย แม่ใส่ข้าวลาวได้
เมียงปากคือเบิ่งเบิ่งหนังมันน่ะคือลอก
เพิ่นก็งาม เมืองช่วงเพิ่นนี่
โอ้ งาม ลูกอีตาหำนี่ สบายดี
เพิ่นเห็นน้องว่าอยากได้ อยากได้แม่ อยากได้ว่าก็เลยอันเสื้อนำตู้แล้ว
โอ้ หลานข่อยขี้มูกหล่อก็งามมานี่ ป้า เสืองามนี่เนาะ โอ้
ได้กิ่งกับตัวใหม่ได้ล่ะ
งามเบิดอันนี้ โอ้ ว้าย คืองามแท้หลานนี่ ยังเฮ็ดคือ ยังเฮ็ดปากงอขึ้นงอขึ้นมานี่ เอาโต๊ะ ไปเอา ฮะ ไปเอาแนวมาเช็ดขี้มูกก่อน ถ้าอยากงามไป มูกยัง
บ่ลงลูก บ่ลง
เอาผ้าก่อนลูก เอาผ้าเช็ดมูกก่อน มา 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 มาอยู่นำหมามา
โอ้ เก่งเก่งไอ้เอ็มนี่ โอ้ เก่ง
ไปเอาแพเช็ดมูกให้ผู้สาวนะ
ปวดเยี่ยวอะไรบอก
นะ ผู้ดังคือแวงคือเวิงอะนะ
ไป ไปเยี่ยวลูกอะ
ขาดเนาะ
ไปไกล ไปไกล ไปไกล
แข้งขายังบ่
โอ้ย อย่าไปเปิดใส่รถกันได้
เปิดใส่อีหลีได้เนี่ย
เมื่อวานนี่เปิดใส่เสาเฮือนแม่อ้วนเนาะ หัวจนว่าเป็นอื่น
อ้าว อย่ารถจะผูกแขนเฮือนกูรถ
เสาตัวนี้ได้เสา เสาเอกข้างหน้าอีกแล้ว
ไปรถเสาเอกช่ำ เหี่ยวจะเฮือนกู
ลูกเจ้าให้เหี่ยวออกมาเพื่อถ้าเปิดได้เปิด
อย่ามันเจ้าของ นั่นแหละ นั่นแหละเวลา
น่าจะมาวิน
เปิดเบิ่งเข้าคุณมา เบิ่งลูก ปากอีหลามันแตกบ่ อย่าจับรถเพิ่น
ให้อ้ายบายแน่ดู ให้อ้ายบายแน่ แต่เจ้ายังบายรถอ้าย
ผู้สาวช่างกี่ทีแท้นี่
บายนำกันลูก ให้อ้ายบายแน่
อย่ากินข้าวปุ้นกันเด้อ
เดี๋ยว นั่งอยู่ กินนี่เขาบักกุลกับบักพรเขาบักโกคุณ เออ
เหี่ยวใส่เชยติโด
เหี่ยวใส่เชยเหี่ยว
ได้ว่าตัวเองดิ้นติโด
เหี่ยวใส่เดินเธอเจ้าบ่รู้บ่ เออ มันเนาะ ไปเอาแพไว้ ไปเอาแพมาให้น้องไว้ลูกไว้ เอาแพมาให้น้องเช็ดมูกไว้ อุ้ย รุ่นจังหา บึ้ง เหยียบมากก่อน เพิ่นจะต้องเฮือนพู้นลูก ไปเอาไว้
โอ้ เก่งแน่ นี่ไปถามสาวคุ้มเด้อ ถามไว้พาไป แพ้น้องดอกเด้อ
เอาแพเช็ดมูกน้องนี่เด้อ
ถามไว้พาเด้อ
ปวดหัวตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
โทรศัพท์กันมันคั่วเอาเบิดเด้กันเลยไปติดกาว
เอาแพเช็ดมูกน้องนะ ให้เอ็ม
เอ็ม
ให้เอ็ม
ให้เอ็ม
มาเช็ดมูกวาดบอกดิ
ให้ได้เสื้องามนะลูก งามบ่ งามบ่ ฮะ งามบ่ เห็นนะก็อดบ่ได้เลย เสื้อผ้านี่ว่าสิอย่าซื้อเลย
เดี๋ยวปากกระแตก
เห็นนะก็อดบ่ได้
เดี๋ยวปากกระแตกนี่ คนงามนี่ งามหลายปากแตก
อันนี้ไอเอ็มเอามาให้เลยลูก
ไปเอาในเอ็มไหม อย่า
อย่าเด้อ อย่าเฮ็ดเด้อ
ไปเอาในเอ็มไหม เอาเช็ดมูกไว้หูแพ้ อ้าว แพ้บักไงนี่ มาห่มบ่หรือมาเช็ดมูกกัน บ่ไหว มาขึ้นมา ขึ้นมา ใช้หูดัง
ให้เอ็มนั่งนำแน่ลูก ให้เอ็มนั่งนำแน่
บ่ให้เอ็มจับนะลูก มาเช็ดมูกก่อนค่ะ ให้ออกไป
นะเอ็ม เห็นมามีรถงามไงสิบอกเอ็ม
เบิ่งปากอีหล่าเป็นยังนะ
มันพอง มันเป็นนั่นน่ะ
เบิ่งหาลูก เบิ่งหา อุ้ย เว้าเป็นหลายกว่า เมื่อยเลย เว้าเป็นหลายกว่าเมื่อยเลยนี่ กัดคอเลยนี่
ว่า ไม่ใช่คือเปื้อนไวได้ส่งนะ หมอกกระตอนอยู่บ่านี่
แนวมันหั่นดอกลูก แนวมันหั่นดอก
แม่ไปโหด แม่ไปเฮือนแม่อ้วน
พูพูพูอย่าพูห้าม
เฮือนแม่อ้วนผู้ใดลูก เฮ้ย สาวมิวสิกอดเอา เอ้า
มิวนอน
นอนบ่
โอ๊ย อีน้อยๆ ไอ้ชาติมันเก่ง ถ้าเบิ่งน้ำตูดลงได้บัด
ฮะ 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 แย่งแข่งแข่ง โอ้ย มึงเนี่ยได้แต่มาเช็ด
โอ้ โอ้ อยู่ชิ
เออ ตะ
ฮะ พูดลูกอยู่เฮือนพูด เฮือนแม่อ้วนพูด เบิ่งลูก หนังปากมันลอกบ่ลูก หนังปากมันลอกบ่ เฮ็ดปากจูด้วย เฮ็ดปากจูให้แม่จ้อยดู เฮ็ดปากจูให้แม่จ้อยดู
เบิ่งหาแม่ เบิ่งแม่
เฮ็ดหนังมันบอลนี่ได้
เวลามันดูดนมเนี่ยมันสิเป็นพองขึ้นมาตลอดนะแม่
อุ้ย
เฮาก็เอียนดิ
มันเป็นเอียนได้ ลิงน้อยได้นี่นะ
ไปหาคุ้มหมูไป ไปลูกไป
ลิงนี่นี่ แบบไปบิวได้นี่
ไง ขึ้นลง ขึ้นลงอยู่เนาะ
ไอ้บิวก็มาเมื่อนั้นแล่นปุ๊ดหันปุ๊ดนี่ ปีนน่ะ ปีนนี่ บ่จำลิงอันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ลิงน้อยนี่ ลิงน้อยนี่ก็ คือใส่ชุดงามแท้ อีดามัน งามแท้ งามแท้ งามแท้
160,000 170,000 พุ่นได้อ้วนเลย ห่านอีนายอันนั้น ห่านอันเฮาสระผมลาวนะ
ห่านเขาสิฆ่ากันแล้ว ไปช่วยเขา
ไป ไปช่วยไป ย้ายออกไป เอา ฉันก็เอาผ้ากับมีดไปให้เขาไป
ไปเลย ไปจัดการเขาเลย
ไป
ไปจัดการเขาเลย
ไป ไป ไปให้ไอ้ผ้าไป ไป บอกไป ไป ไป ผู้ไปเมืองอยู่ ไปเมืองอยู่ ไอ้ผ้าให้ยัง ไอ้ผ้าก็คุมตีกันบ่นะ เมืองอยู่ ไป เมืองไป ไปบอกเราไป บอกเราย้ายออก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เราตีกันนะ พุ้นน่ะ
ไปยากันนะ แต่ว่าตัวแต่ยิ้มแฮดยิ้มแฮดอยู่แล้ว มีความมันว่า นี่กันได้เงิน 1 ล้านกีบ
ใช่
ตั้งต่อไป
โอ้ย ใช้ขูดได้ ขูดบ่เลย
ขูดเลยนะ ซื้อสบู่มาล้างกล้วยมาใส่เลย ยาใส่เลยอันนั้น
ตกเลยลูก ตกนะฮะ ฉันคือไวแท้นี่ ปานเอียนไปอันนี้ มึงนี่ วิธีเพิ่นลงพุ้น เอาเกิบมาใส่ลูก เกิบ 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 น่ะ เกิบแอดนะ เกิบแอดนะ ใส่กิ่งหนึ่งนะลูก นี่ เกิบนะ กิ่งหนึ่งอยู่ไส มา แม่ใส่ให้ก่อนมา นี่นายเอ็มเมือแล้ว ใช่เอ็มนะ เอ็มไปเฮือนอาทองพุ้นน่ะ เอ็มเอ้ย มาพี้เถอะ น่ะ เอ็ม ยังเอ็มนะ ฮะ บ่ดิ้นลูกหลานใหม่นะ บ่ดิ้น โอ้ มีเด็กตะปูเบิ่ง ไม่โอนให้เลยนี่นะ เอาไป ใช่แม่เอ็มนะ ใช่แม่เอ็มนะ เจ้านี่ถิ่มมาทีบถูกจ้ะ ไป ไผ เอา คอยลูกหล่ะ คอย เด้อ ມືດຕື້ໃຫ້ນະ ມານີ້ແມ່ ມາພີ້. ບໍ່ຮູ້ຮອດອັນ ເອື້ອຍຕື່ນນະ.
ຕື່ນແຕ່ຕື່ນ
ໃຜ ຕູ້ນະ.
ຕື່ນບໍ່ນະ ຕູ້ນະ ນະລູກນະ ໃຫ້ເອື້ອຍນອນ.
ໃຫ້ເອື້ອຍນອນ ນອນຢູ່ໃສ? ໂອ້ຍ ແມ່ຕູ້ກໍສະໄໝອຶດບ່ອນນອນ.
ມັນໄດ້ອຶດບ່ອນນອນ.
ໄປນອນປາກດ່ານເນາະ.
ເອີ ມັນໄດ້ອຶດໄດ້ ພໍດີ ແມ່ຕູ້ລະນອນຢູ່ຫັ້ນ.
ມັນໄປໝຸນນອນຕິ?
ເອີ ມັນຕ້ອງໝຸນນອນນຳແມ່ຕູ້ໄດ໋.
ນ້ຳຢາປານິນມາເຮີ້ຍ.
ວ່າຫຍັງລູກ? ຫື? ຈົ່ມຫຍັງລູກ? ເອົາບໍ່ເອງ? ອີຫຼ້າຈົ່ມຫຍັງລູກ?
ຫອມເດ້ ເອົານີ້.
ຫື?
ຈັບແຜຕີນໄກ່.
ມາໃຫ້ລູກຢຽບຖ້ວຍອານະຮະ. ເອົາໄໝ? ອຸ້ຍ ນີ້ ຄອຍແລ້ວ ຄອຍແລ້ວ ເອື້ອຍຕື່ນນະຮະ ເອື້ອຍຕື່ນນະຮະ. ຢືມເບິ່ງໜ້າ ຢືມເບິ່ງຄົນງາມຢູ່ຫະ ຢືມຄົນງາມຢູ່ ໃສ່ແວ່ນນະ. ນີ້ແວ່ນຢູ່ນີ້ ນີ້ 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 ບາດ ບາດ ນີ້. ຕັ້ງຖືກແດ່ນັ້ນນະ. ຢ່າເຮັດເດີ ອາໃຫ້ເດ້. ອ້າວ ໂຈມໃຫ້ອາ ໂອ້ຍ ຊ່າງແມ່ນດຸແມ່ນມັນ.
ລົງໄປກອກນ້ຳຫາໄປ.
ໂອ້ຍ ແລ່ນແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ຕາມຕໍ່ແລ້ວບາດນີ້.
ໄປກອກຫາເດີ ຢູ່ຕາລາງພຸ້ນເດີລູກເດີ. ໄປໃຫ້ໄປ ເອົານ້ຳ ເອົາຕຸກໄປໃຫ້ນ້ຳເດີລູກເດີ. ເອີ ເປີດຝາແລ້ວກໍໄປໃຫ້ເດີ.
ເອົາໃຫ້ອາໄວ້ ເອົາໃຫ້ອາໄປລູກໄປ.
ໄປໃຫ້ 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 ຕຸກນ້ຳຢູ່ນອກພຸ້ນ ໄປໃຫ້ ໄປໃຫ້ອາໄປ ໄປໃຫ້ ໄປໃຫ້ອາໄປລູກ.
ແຊບບໍ່ເອມ? ແຊບບໍ່?
ແຊບລູກ ໄປໃຫ້ ໄປໃຫ້ອາເດີລູກເດີ.
ແຊບ ແຫນປະຕຸ້ຍ ອາຕຸ້ຍ.
ອີຫຼ້າຄຳແພງເດີ.
ໂອ້ຍ ລູກເອີຍ ຕູ້ຊິຫາຍພຸ້ນແຫຼະ.
ທຸບກະຕຸກອາເດີ ຄືມີຕູ້ເມືອແລ້ວບໍ່?
ເມືອແລ້ວ ລາວມາເອົາ ໃຫ້ລາວເອົາອີບາດ ອັນໃຫ້ສະຄຸມເອົາ ບັດເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ ຍັງບໍ່ຢູ່ນຳ ເພາະວ່າບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ນຳເດ້.
ໄວ້ຫັ້ນແລ້ວສະ ເອົາໄປມ້ຽນໝ່ອງເກົ່າໄວ້ເຖາະແມ່ ເອົາໄປມ້ຽນໝ່ອງເກົ່າໄວ້ ຖ້າບໍ່ໄປກອກໃຫ້ກະແວະ ບໍ່ໃຫ້ໄປກອກ ມັນຍັງມາໃຊ້ອາ.
ໂອ້ຍ ສັກດຸເນາະ.
ເພາະວ່າທີ່ມັນຢູ່ມືເຮົາໃຫ້ເຮົາໄປ.
ເອີ ລ້ຽງມັນແຫຼະ ດຽວລາວເຮັດເອງລູກຫຼະ ດຽວລາວກໍເຮັດເອງລາວນະ. ເອີ ບໍ່ເອົາ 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 ໝົດໄປຊິເປີດ. ຢ່າຈັບນະ ໄຟດູດນະຮະ. ອຸ້ຍ ໂອ້ຍ ຊອດອີກ.
มาพี้ มาพี้ แม่สิมา
อย่
าเข้าเด้อ ไอ้ทิดให้เด้อ มา อีแตวนะ ยังทันเอามาวะ เออ ไปขอมาเด้อ ไป ขอมาพายดินแล้วก็มาคืนเอา
พายเด้อ พายเก็บหมากแป๊บเด้อ ไปพาย
เสร็จบาดนี้ อ้า ไล่ดอกเมือแล้วเฮ้ย ไล่ดอกเมือเฮ้ย ลูกกัน
ไล่ดอกเมือ
จ๋า เออ ไล่ดอกเมือแล้วเฮ้ย ได้แนวเพิ่นมักดอกเมือโลดอันนี้
จ้า อ้
าว เมือป้าอาแล้วบ่นะ เมือเฉยบ่นะ อ้าว โตได้กะต่างามแล้วไปเฉยอันนี้ อู้ ประตูหนีบมือแล้ว ไป ไป ไปนะ เอ้ย แตวมาแล้วนะ ใช่แตวนะ แตวเถอะ ฮ้องเราไป ไป แตว แตว กินบ่ข้าวปุ้น แม่ไปกินนำเฮือนสาวทองน่ะ
โง่ตายดีเนาะ
ชุน
ไปเล่าอ้อยเล่าหยังเบิดแต่ยัง
มึงแน่ชูลูกกูได้กะต่างามน่ะ ชูมาเลย เล่นจะอวด
เล่าให้บ่
มันบ่ได้ให้นะ มันเอามาหลิ้นนี่แล้ว
เอาอันใส่กวดน้ำแหละ อันใส่อัน
น่ะ เอากวดน้ำลูกใส่ไป
อันใส่จอกหลีดแหละ
โอ้ย ลูกเอ้ย มึงอะปุยอาบน้ำบ่ลูก เออ ปุยอาบน้ำ เออ
อาบบ่ตัวนะ
อาบไปเด้เช้านี้ซะ ตอนแลงพุ้นได้อาบอีกซะ ยืนเบิ่งห่างๆเด้อ ยืนเบิ่งห่างเด้
อ มันมื่นเด้อ อย่าเข้ามาเด้อ
มื่นนะลูก มื่น ง่อยแต่บ่อนมันทันละเปียกนี่เด้อ อยู่นั่นนะ เออ แต่ทองอาบน้ำ นั่งลงลูก นั่งลง ซื้อ มึงบ่ซื้อแป้งมานะ มาใส่ มัดนี่ โอ้ย บ่ได้มี
มันบ่ได้มีมัดเลย มันหัก มันเปื้อนเลย เขาอาบมา เนาะ มันเปียก มันมื่นแน่นะ ขึ้นแม่
ไป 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 ไปถ่าอยู่นอกไป ถ่าปุยอยู่นอกไป ไป เดี๋ยวปุยอาบน้ำแล้วก่อนไป ไป เออ ไป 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 มาเลยแม่ บ่ไป ปุยสิอาบน้ำนะ แล้วเลยนะ สะคุ้มสิอาบแล้วเลยนะ ฮะ
ได้กระตางามแท้เลยนะ
เออ พายดูลูก พายดู พายดู อ้าว มันเพเนาะ เครื่องแม่นะ อ้างแต๋วไว้ ได้กระตางาม อ้างแต๋วไว้
ได้ตานะ เอ้ย มึงบ่เห็นว่าติดมันนะ
มานะแม่ลูกละ มึงแน่ เอ้ย จ่าคิวนะ เบิ่งหา เบิ่งหาแม่เมืองแน่ อ่ะ งามแท้น่ะ เบิ่งหาแม่เมืองแน่ แม่เมือง <laughs> โอ้ย ตามรถเลยเนาะ <laughs> ตกแล้วลูก ตกนะ อย่าขึ้น อย่าลงนะ ไป ฮะ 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 นะ เอ้ยพาเฮ็ดหยัง เอ้ยพาเฮ็ดหยังนะ เอ้ยพากับเอ้ยแต๋วกินหยังนะ เฮ้ย ไปกินนำเขานะ ไป ไป
ตาย
<laughs> ไม่ ช่างเป็นแท้ ทาสีเล็บงามก็เป็น
คริสต์มาส
ซื้อใหม่บ่
ของเอื้อยเย็นแน่ ของเอื้อยเย็นป้านี่สามมื้อเลย
เดี๋ยวซื้อมา
เท่าไดเฮ้ยนี่
30
เออ ไม่ใช่เบอร์ 9 เนาะ
เบอร์ 6 ได้นะ
เบอร์ 6 เนาะ งามบ่เบอร์นี่นะ
งามอยู่
เบอร์ 8 นี่คือเบอร์ 8 นะ
กันว่ามันเข้มโพดแหละ
เข้ม เข้มงาม เบอร์เนี่ย
ใช่
มื้อสิถ่ายเบิ่ง
ใช่เบิ่งนะ
เจิมไหมเฮ้ย ไม่เจิมให้
กันบ่ได้ใส่แต่หึงไงนะ
เจิม
แต่ว่ามันบ่ได้ค่อยมีได้เบอร์นี่นะ
แม่นแล้วมันเบิดไวค่ะ
แต่เอาเจิมไปว่ายัง
เจิมก็ซื้อมาใหม่ทาใหม่
ละบาทนะ
หอมเด้ ที่เราจะเห็นซื้อแต่สติ๊กนี่มันหอม
ใช่ดีพี่น้องเลย เบาปากพร้อม อันกันใช่นะ นักเนาะพะ นักตัวนั้นนะ
บ่ได้นะ เบิ่ง มันยังบ่ได้ออก เอ้า ตู้ได้ขนาด
เอาไปให้ลูกเสือเอ็มนะ เอาออกมานะแม่ดู
เอาไปเมี้ยนเหรอ
ออกมา ออกมา
ฮะ ใช่ เอ็มเฮ็ดหยังเอ็ม
เพียนตีนไก่อยู่
ตาย กินกับชวนกัน
<laughs> แล้วถามแม่ แม่กิน เอาแม่ ไผอยากเอาไปเอาแม่
เอาแม่เจ้า
แล้วจะท้องถามอยู่กินแต่ว่ายังมาว่ะ
เอ้า เสืออ้ายนะ
ทาแล้วงาม ทาแล้ว
งามบ่
นี่ประมาณนี้พี่น้อง เบิ่งค่ะ
หน่อยนะ
กันก็มักได้ ชีวิตจิตใจนี่สติ๊ก สุดยอดเลย หน้าบ่แต่งก็ยาก คะแนนปากแดง
แม่นแล้ว
หน้า
บางคนมียัง
เอาลูกกันเป็นยังเฮ้ย งอกกันนะเฮ้ย อ้าย แบบนี้ก็เป็นอันนี้ อีหล่าเป็นหยัง ไผให้ลูก บ่ ไผให้ บ่ คนงามของแม่ ไผให้ลูก ได้ชุดงามจ้ะเด้ อันนี้ มาละ เอ้ย เปื้อนเลยนะ บ่ใส่บ่แรงให้ผ้าซักให้เด้อ เด้อ มันใส่ปีใหม่เด้อ
มื้ออื่นบ่ได้สิซัก มื้ออื่นสิซักมื้อนั้น
<laughs>
นี่มันบ่มีคนตากมัน เป็นห้องตากเสื้อไอ้ทอง
ป้าสาโอเค สาวน้อยพ่อแม่พี่น้อง กับป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยตลอดมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ คือ อ้าม ทุจ้ากัน ทุจ้ากัน ทุจ้าแม่จ่อยกัน ทุจ้า งามๆ ป้าลุงบ่เมืองคลิปได้หา บ่มีเงินซื้อแมมได้หา ทุจ้า มาสิอ้าวเนี่ยไร <laughs> อ้าวนี่หยามนะเว้ยแตวเด้